ติดอยู่ด้านใต้กระจกมองหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เก็บสายขึ้นตามขอบกระจก ครับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ กล้องหน้าติดรถยนต์นะครับ วันนี้เราติดตัว Porsche หรือ Porsche นะครับ รุ่น Boxster น่าจะเป็น 718 นะครับ ก็ใช้กล้องหน้าอย่างเดียว ตัวนี้เป็นรถเปิดประทุนนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นรถเปิดประทุน ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใช้กล้องหน้าอย่างเดียว นะครับ เพราะว่ากระจกหลังมันมีการพับไปพับมานะครับ เมื่อเราถึงงานติดตั้งเราจะติดตั้งเรียบร้อยแค่ไหน โอกาสหลุดของตัวกล้องหลังมันก็จะมีสูง ยกเว้นเราใช้กล้องแบบที่ ติดตรงที่ป้ายทะเบียนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็จะ ไม่มีปัญหาด้านกล้องหลังนะครับ ทีนี้มาดูกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็ ติดอยู่ด้านใต้กระจกมองหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เก็บสายขึ้นตามขอบกระจก นะครับ ตัว Porsche อันนี้ใช้ฟิวแท็บนะครับ เพื่อซ่อนสาย จุดบุหรี่ ครับ เดี๋ยวมาดูตรงด้านนี้ การเก็บสายนะครับ เราก็จะ เก็บ เข้าตามขอบทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้ววิ่งเข้ามาเก็บที่ ชุดฟิวแท็บตรงนี้ นะครับ ก็จะซ่อนอยู่ ตัวนี้ก็จะไม่ วุ่นวายกับระบบไฟรถนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้รถรุ่นไหนเราก็ สามารถใช้การ ติดตั้งแบบนี้ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อทางร้านเราได้ครับ